เจมส์วันนี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย
อ่าอุ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะพูดถึงว่าจริง ก็ต้องแบบว่าบอกก่อนว่าอันนี้คือเป็นคอลลาเจนค่ะสำหรับตัวนี้เนาะเป็นคอลลาเจนชื่อว่าแบรนด์ Cherish นะคะ Cherish แบรนด์ตัวนี้จะมีทั้งคอลลาเจนแล้วก็มีทั้งลิปสติกแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือเปิดตัวเป็นตัวคอลลาเจนนะคะ
อันนี้คือแบบนึกยังไงถึงได้มาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะเนี่ย
จริงๆจุดเริ่มต้นของการทำคอลลาเจนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยเขาแบบเอ่อทำโรงงานที่เกี่ยวกับพวกคอลลาเจนกาแฟอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ให้เพื่อนเล่าให้ฟังก่อน
ใช่ค่ะก็คือที่บ้านจะเป็นรับ โอ อี เอ็ม อยู่แล้วก็เลยมีมีผลิตภัณฑ์มีของอยู่ในมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่าจริงๆเราก็เป็นคนที่แบบไปทะเลบ่อยอะไรบ่อยก็เลยจะหาผลิตภัณฑ์ที่มันแบบเสริมแล้วก็พอดีว่าประจวบเหมาะว่าเจมส์เขาก็อยากทำพอดี
ใช่
ก็เลยมาชวนเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะว่าอย่างเจมเองเนี่ยเจมาอยากทำคอลลาเจนอยู่แล้วเพราะว่า พื้นฐานก็คือเป็นกระเทยแบบเป็นกระเป็นกระเทยแบบว่ามีความแบบผิวไม่สม่ำเสมอเออกระเทยแบบว่าเออต่างจังหวัดเนาะเป็นตุ๊ดน้อยหอยสังอะไรเงี้ยเราก็ต้องเติบโตมากับการซื้อคอลลาเจนกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันมีเพื่อนที่เขาแบบทำด้านนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาอยู่ในจุดเนี้ยอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ย ทำแบรนด์ของตัวเองดีกว่าซึ่งตอนแรกคิดแค่ว่าอยากทำแล้วเป็นแบรนด์ตัวเองแล้วเอาไว้กินเองอะไรอย่างนี้จะได้เป็นแบบอุ้ยกินแบรนด์ตัวเองอยากได้อะไรก็ใส่อันนั้นอะไรเงี้ยพอทำไปทำมาบานปลายก็เลยกลายเป็นนี่แหละค่ะเชอรี่
แล้วนี่คือวางแผนการที่จะทำตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ใช่ คือจริงๆเจมอะสนิทกับน้องๆในวงการเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เห็นหลายคนเนี่ยก็กินคอลลาเจนใช้แบบดื่มคอลลาเจนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แผนการก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะแบบมีการแบบส่งให้น้องๆรีวิวแล้วก็จะเอาเข้าตลาดขายจริงจังเลยก็คือทำแบรนด์ขึ้นมาจริงจังมีพรีเซนเตอร์จริงจังเนาะเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงพรีเซนเตอร์ดีกว่าแต่ว่าก็จะมีขายวางขายที่บิวเทรียมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเข้าพวกแอปพลิเคชันที่เป็นการช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ประมาณนั้นค่ะ
วันนี้ก็คือถือว่าเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์เลย
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะกล่องของเราเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็มีความแบบเหมือนแบบดูแบบหวานๆละมุนเหมาะกับอย่างดิฉันเป็นผู้หญิงหวานเนี่ยก็เลยทำแบบเป็นแบรนด์คอลลาเจนตัวนี้ออกมาให้ดูแบบหวานๆ soft ๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงวาเลนไทน์พอดีก็เลยเอออยากเปิดตัววันนี้สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ร้องเพลงนิดนึงอยากโชว์มีพลังเสียงด้วย
ค่ะ นอกจากวันนี้เปิดตัวแล้วเนี่ยค่ะ มีการวางแผนในการวางขายยังไงเมื่อไหร่บ้าง
คือจริงๆอะค่ะ
แต่ละ
หลังจากที่เปิดตัวปุ๊บ คือสามารถขายได้เลย ก็คือเข้าไปที่ ไลน์ แอดนะฮะ Cherish Brand ได้เลย ก็คือ
ใช่ค่ะ
ในนั้นจะมีแอดมินคอยตอบทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วก็เราก็จะเปิดวางขายตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป แล้วก็เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยวันที่เปิดตัวแบรนด์ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวหนึ่งทุ่มตรงเนี่ย เราจะไลฟ์สดผ่านช่องทางของ ไอ จี ของ Cherish Brand Official เองนะคะ แล้วก็จะมีการทำกิจกรรมแจกของรวมถึงเปิดโปรโมชั่นสำหรับการเปิดตัวด้วยแล้วก็ในโปรโมชั่นนี้นะก็จะมี
อืม
gift set ที่เป็นแบบว่าของโดยเฉพาะของน้องก้าวหน้าเทอร์โบที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเรา จะมีแบบรูปที่เป็น Exclusive ก็คือจะเป็นเซตที่ไปถ่ายกัน แล้วก็เอาไว้แจกสำหรับลูกค้าโดยเฉพาะ อันนี้จะไม่ได้เห็นในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเลย จะเป็นรูปที่อยู่ในเป็นการ์ดอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็จะมีของแถมเยอะแยะมากมาย มีกระเป๋าผ้าแถมคอลลาเจนเองอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องจ่ายในราคาที่เต็ม ก็คืออาจจะแบบซื้อสองแถมหนึ่งอะไรประมาณนั้นไปเลย
เดี๋ยวเรามีโชว์ไหมคะว่าความพิเศษของของแถมอะไรเงี้ยค่ะสำหรับวันนี้นี่คือยังไงบ้าง
ความพิเศษของของแถมเหรอ เดี๋ยวอันนี้เจบอกก่อนว่า อย่างคอลลาเจนเองเนี่ยแถมอยู่แล้ว อย่างวันนี้เปิดมาเป็นโปรซื้อสองแถมหนึ่ง ถ้าซื้อแบบซื้อสี่แถมสองอย่างนี้เป็นโปรปกติไปเลยนะคะ เป็นซื้อสองแถมหนึ่งคือเป็นโปรเปิดตัว แล้วก็จะมีกระเป๋าผ้าด้วยก็คือไม่ได้ทำมาวางขาย แต่ว่าทำมาเพื่อแจกโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมี
แล้วสำหรับลูกค้าวันนี้ก็คือ
รูป
รูป ก็คือจะมีรูปใช่
พร้อมลายเซ็นใช่ค่ะ
ซึ่งรูปน้องเนี่ยมีทั้งหมดสิบรูปนะฮะ
อือหือ
สำหรับคนที่ซื้อ อ่ะ เดี๋ยวนี้เจมเอาให้ดูนิดนึง นี่ อันนี้เป็นรูปที่ที่จะเอาไว้แจกจริงๆทั้งหมดสิบรูปนะคะ ซึ่งจะเป็นเซตที่อันนี้ไม่ไม่มี ก็คือเป็นเซตแบบสำหรับลูกค้าที่ซื้อเชอริสโดยเฉพาะ ใช่ แล้วก็จะมี
จะไม่มีวางขาวางที่ไหน
กระเป๋าผ้าด้วยเนาะ ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าใครซื้อหนึ่งกล่องก็จะได้หนึ่งรูป แต่เป็นแบบสุ่ม นี่ปกติเวลาเรา
การสุ่มการสุ่ม
การสุ่มจะได้ลุ้นกันว่าเฮ้ยใครจะได้รูปไหน แต่ก็จะมีโปรโมชั่นที่เป็นใครซื้อสามเซต ซื้อสามเซตทีเดียวเลยเป็นก้อนใหญ่ก็จะได้สิบรูปเลยครบอย่างนี้ไปเนาะ แล้วก็จะมีกระเป๋าผ้าด้วยของเชอริสโดยเฉพาะอันนี้นะคะของแบรนด์ของเราเลย เป็นเชอริสก็อันนี้ก็จะแจกพร้อมลายเซ็นน้องด้วยสำหรับคนที่ซื้อวันนี้ในช่วงที่ทำกิจกรรม
โอเคค่ะก็ไหนๆก็พูดถึงพรีเซนเตอร์แล้ว
ครับ ค่ะ นี่ค่ะ
พรีเซนเตอร์ของ
ขอแบบ present หน่อยสำหรับพรีเซนเตอร์คู่แรกของเชอริสก็คือก้าวหน้าเทอร์โบ เออหลานบ้านใกล้เรือนเคียง
ต้องถามว่าการเปิดตัวพรีเซนเตอร์เนี่ยอันนี้ถือเป็นความพิเศษมากเลยนะทำไมถึงเป็นก้าวหน้าเทอร์โบ
ค่ะ จริงๆอ่ะนี่อ่ะสนิทแต่ว่าเดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนพูดดีกว่า
เขา อือฮึก็คือเจมส์เขาจะสนิทกับน้องสองคนอยู่แล้วค่ะแล้วก็อ่าก็คุยกันว่าจะหาใครเป็นพรีเซนเตอร์ดีเพิ่นว่าก็เราก็ไปดูผลงานน้องเขาก็น้องเขาตรงกับ character ที่เราต้องการก็คือความสดใส
อืม
น้องสองคนเขามีความสดใสในตัวเขาแล้วก็แบบการทำงานอะไรของเขาคือน่ารักมากก็เลยเลือกค่ะ
อืม ใช่เพราะวันนี้เป็นป้ายยาไงป้ายยาเพื่อแบบเฮ้ยมึงถ้าเราต้อง
ใช่โดนป้ายยาแรงมาก
ต้องใช้พรีเซนเตอร์ต้องก้าวหน้าเทอร์โบเลย เพราะว่า เชอริสเนี่ยคอนเซปต์ของเราเลยคือดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นสดใสเปล่งปลั่งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัดมาที่เทอร์โบก้าวหน้าเขามีความอย่างนั้นอยู่แล้วเขามีความดุกดิกมีความสดใสน่ารักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันตรงกับตัว
น่ารักอะ <laughs> ใช่
product ของเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นก้าวหน้าเทอร์โบแต่ก่อนจะวันจำได้เลยว่าวันที่มาถ่ายพรีเซนเตอร์เลยมาถ่ายรูป
อืม
ให้น้องชิมก่อนบอกถ้าไม่ชอบไม่ต้องรับลูกอย่างนี้เลยเดี๋ยวให้ถามเจ้าตัวดีกว่าว่ารู้สึกไงบ้างได้มาเป็นแบบพรีเซนเตอร์เชอริสของนะเจมส์
ครับ
ดีใจมาก ตอน คือตอน ตอน ตอนที่น้าเจมส์บอกก็ ก็ยังงงๆอยู่แหละ อ๋อให้มาถ่ายรูปให้มาถ่ายอะไรเงี้ยฮะแต่พอบอกจริงๆคือเป็นพรีเซนเตอร์เลย
เออ
ติดอยู่ที่แบบหน้ากล่องเลยอย่างเงี้ย ดีใจมาก
อืม
แล้วก็
เออ
ครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกในชีวิตด้วยเลยครับ
โอ้ย
อ่า
แล้วเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกแล้วเป็นพรีเซนเตอร์คู่ด้วย
ใช
ใช่
เทอร์โบ
่
ครับ
ว่าไงบ้างเอ่ย
ก็ดีใจมากฮะแล้วก็แรกเริ่มเลยที่ลองชิมครั้งแรกคือ มันมันหอมแล้วมันอร่อยจริงกินง่ายเราก็แบบ เอ่อกินจริงๆเราก็เราก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
อืม
ครับแล้วก็ดีใจมากเพราะว่ามันเป็นตัวแรกของเราเหมือนกันเป็นพรีเซนเตอร์คู่
อ่า
ครับ
แล้วเป็นพรีเซนเตอร์คู่แรกแล้วก็ได้ไปเป็นแบบว่าวันเปิดงานวาเลนไทน์เลย
ครับ
ครับ
เออเป็นยังไงบ้างเราสองคนแบบคอนเซ็ปต์ของเราที่จะทำงานตรงนี้
ก็ เอออย่างที่บอกก็ Cherish เป็นแบรนด์ที่ character มันเป็นแบรนด์ที่สดใส แล้วก็ดู โลกสดใสเนี่ยครับ แล้วก็เหมาะกับวันวาเลนไทน์ด้วยที่แบบทุกคนมามอบความรักให้กับกันอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าวันวาเลนไทน์ก็เป็นวันที่เหมาะสำหรับการแบบเปิดตัว
ใช่ครับ
แบรนด์ Cherish ครับ
อืม ใช่แต่อันนี้คือต้องบอกว่ารายละเอียดในการไลฟ์เนี่ยน้องๆเองยังไม่รู้นะเพราะเรามีเซอร์ไพรส์เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเกมกิจกรรมต่างๆซึ่งในไลฟ์เนี่ยจะมีทั้งการตอบคำถามเพื่อให้แฟนคลับเนี่ยได้ให้น้องทายแล้วแฟนคลับเนี่ยเข้ามาตอบคำถามเพื่อชิงของรางวัลใช่รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยก็จะมีการแจกเยอะแยะมากมายเลยครับพี่ๆอืม
แล้วสองคนเนี้ยค่ะมีการเตรียมตัวยังไงมาเป็นพรีเซนเตอร์มันต้องเกี่ยวกับเรื่องแบบผิวพรรณด้วยใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
โห ใช่ครับใช่ ก็อย่างแรกก็คือบอกบอกแล้วใช่ไหมว่าส่งมาให้ ให้ส่งมาให้กินจริงๆเลยนะ
เออใช่ครับ
<laughs> แล้วก็พอเราลองชิมชิมครั้งแรกก็รู้สึกชอบอ่ะ หอมกลิ่นพีชแล้วก็ รสชาติก็อร่อยมีความแบบ
ครับกินง่าย
อืม
เปรี้ยวๆ
ฮะ
ใช่นี่เดี๋ยววันนี้ก่อนพี่ๆกลับต้องได้ชิม
หอม
เพราะว่าจะได้ไปเขียนข่าวถูกว่ามันดีจริงๆต้องได้ชิมเลยใช่ไหมพี่ก้าวเนาะ
ๆใช่ ใช่ครับ แล้วก็สิ่งสำคัญส่วนผสมแต่ละอย่างอ่ะคือทางพี่แอมแล้วก็น้าเจมส์ก็ใส่ใจแล้วก็เลือก
พี่แอมกับน้าเจมส์
ผลิตภัณฑ์ ใช่ <laughs> คือก็ใส่ใจในแต่ละเอ่อส่วนส่วนผสมให้ เหมือนเหมือนเราทำมาเพื่อกินเองไงครับ
ใช
ก็เลย่จะใส่ใจมากๆในทุกๆรายละเอียดครับผม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยปกติแล้วตัวเราเองอะค่ะมีการแบบว่าดูแลใส่ใจสุขภาพหรือว่าผิวพรรณตัวเองยังไงบ้าง
อืม
ครับ ก็ปกติแล้วอ่ะพวกเราก็จะทาครีม
อืม
เอ่อดูแลจากภายนอกซะส่วนใหญ่เป็นทาครีมผลิตภัณฑ์สกินแคร์ต่างๆ
ใช่ใช่ อืม อืม
แต่พอเราได้มารู้จักเชอริสอ่ะเราก็ลองกินแล้วก็มันเป็นเหมือนกับการดูแลจากภายใน
ใช่
อืม
เพิ่มขึ้นไปอีกฮะ
มันทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็แบบผิวพรรณเราเปล่งปลั่งจากภายในด้วยครับ
อืม
ทีนี้เดี๋ยว
ขายของเก่งเนาะภูมิใจอ่ะภูมิใจมากเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ยเลือกพรีเซนเตอร์ถูกต้องเห็นไหมขายของเก่งมากใช่
น่าอยู่อีกสักแปดปี
อะไรนะ
อยู่อีกสักแปดปีนะ
อืมใช่ก็คือไม่คิดว่าจะให้คนอื่นเลยเราไม่มีสิทธิ์เลือกคนอื่นแล้ว
จองจองไว้เลย
ไม่ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์หลักส่วนคนอื่นเนี่ยก็คือมาแบบแคมเปญได้อะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมแต่ว่าหนึ่งในนั้นต้องมีก้าวหน้าเทอร์โบตลอดทุกงาน
จองไว้แล้วจองไว้แล้ว
แปดปีสิบปี
จองไว้แล้วเป็นการเซ็นสัญญาเนาะเป็นสัญญาเลือด
ได้
อ่ะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรามีไลฟ์อย่างที่น้าเจมบอกเนอะว่าคือแบบเอ้ยมันก็จะมีความลับนู่นนี่แต่เราสองคนมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับ คือมามาที่บ้านนี้คือเตรียมใจไหม แต่คือเวลาเรานั่งคุยกันแล้วก็สนุกแล้วอะ
ใช่
วันนี้เราก็เลยแบบโอ้ยน่าจะสนุกมากๆมีเกมให้เล่นด้วยมีของรางวัลมาแจกเออแฟนๆของรางวัลจะมาแจกลูกค้าด้วยน่าจะสนุก
อืม อืมนี่แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมไม่ได้จ้างใครมาทำงานนะคะเป็นพิธีกรเองค่ะในไลฟ์เจมก็คือเป็นพิธีกรเองแต่ว่าวันนี้เป็นพิธีกรคู่กับพี่ดีนด้วยเดี๋ยวจะมีพี่ดีนมาสมทบใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในไลฟ์ของการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยก็จะได้สนุกกับกิจกรรมแล้วก็เอ่อได้แจกของเยอะแยะมากมายรวมถึงจะแบ่งออกเป็นสองบ้านไงเป็นฝั่งเจมกับดีนแล้วก็เป็นฝั่งก้าวหน้าเทอร์โบ
เพราะวาเลนไทน์เหรอต้องมาเป็นคู่ขิงน้องเหรอ
ไม่ได้ขิงน้องก็จะให้มานั่งแห้งอยู่คนเดียวก็ไม่ได้นึกออกไหมวันวาเลนไทน์อ่ะเขามากันเป็นคู่เราก็ต้องเอาคู่ของเรามาด้วยเราจะมาคนเดียวเราก็เหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีกว่าโทรหาเพื่อนไปเจอกันที่ร้องเพลงอีกแล้วโชว์เสียง
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่เจมส์นะคะฝากตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้น้องๆเดี๋ยวฝากให้ชวนให้ทุกคนมาดูไลฟ์เย็นนี้ดีกว่า
ได้
เอ้ยสำหรับตัวนี้นะคะเชอริฟนะคะก็ต้องฝากทุกคนด้วยเพราะว่าเป็นคอลลาเจนที่เจมกับแอมเนี่ยตั้งใจทำมากๆแล้วก็ทุกส่วนผสมเนี่ยผ่านการคิดคำนวณทุกอย่างมาแล้วว่ามันจะส่งผลต่อเราจริงๆทำให้เรารู้สึกสดชื่นให้เรารู้สึกแบบสดใสดื่มแล้วแบบว่าการันตีเลยค่ะว่ารสชาติคือจะต้องถูกปากทุกคนแน่นอนเพราะว่าดื่มง่ายที่สำคัญคือกลิ่นหอมแล้วก็เป็นกลิ่นพีชซึ่งเจมเนี่ยรู้สึกว่าเจมเองเนี่ยเป็นคนกินยากพอสมควรมากๆเลยจะเป็นคนเลือกกินมากแต่ตัวนี้เนี่ยคือ
จริงๆเราสองคนเป็นคนกินยากมาก <laughs> เป็นคนกินยากมาก
ใช่เป็นคนกินยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ไม่อยากทานคอลลาเจนที่มันรู้สึกว่ามีกลิ่นคาวตัวนี้คือแบบดีเลยกล้าการันตีค่ะซื้อไปเลยค่ะ
โอเค
ใช่
แล้วน้องสองคนค่ะ
ครับ
ครับวันนี้วันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์ยังไงก็มามาเดทกันแล้วกันนะครับทุกคน
อ่ามาเดทกันกับพวกเรา
ใช่ครับ
นะเจมส์พี่ดีนแล้วก็ก้าวหน้าเทอร์โบนะครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวมีเกมสนุกๆแล้วก็ที่สำคัญมีโปรโมชั่นของ Cherish ให้ทุกคนได้อ่าเลือกซื้อกันนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนเย็นนี้
ครับผม
ใช่
เราไลฟ์กันที่ช่องทาง ไหนกันคะ
ไลฟ์กันที่ ไอ จี ค่ะ ชื่อว่า Cherish Brand Official เลยค่ะ เป็น ไอ จี ของแบรนด์เองที่เพิ่งเปิดมาใหม่สำหรับตัวคอลลาเจนเลยนะคะ
กี่โมงนะคะเดี๋ยวทุกคนจะได้รีบเข้ามารอย้ำ
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งครับผม
ตรง ค่ะ หนึ่งทุ่มตรงเจอกันที่ Cherish Brand Official นะคะ และสำหรับคนที่อยากเข้าร่วมกิจกรรม หรือว่าอยากได้ของแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายเนี่ย สามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ แอดค่ะ at Cherish Brand ค่ะ มีแอดนำหน้านะคะ at Cherish Brand ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Cherish Brand นะคะ
ครับ ฝากด้วยนะครับ
เอออ้อนหน่อยลูกอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
ฝากด้วยนะครับ
เออก้าวหน้าเทอร์โบยังกินทุกคนก็ต้องกินเชื่อนะ
ครับ
กินง่ายจริงครับ
เจมส์เนาะ
อร่อยมาก
หอม
อืมค่ะขอบคุณค่ะ นี่ทุกคน gossip อ่ะ
ยังไงยังไง
ก็คือว่า Cherish Brand อ่ะเมื่อกี้เป็นแบบว่าพูดสัมภาษณ์เป็นทางการไปแล้วเนาะเกี่ยวกับ Cherish เนาะแต่คราวนี้เนี่ยเจมามองว่าเจมาอยากทำงานกับทั้งสองคนอ่ะเป็นระยะยาวก็เลยวาง
ครับ
plan จะทำเพลงให้กับทั้งสองคนเลย
อืม
เป็นเพลงคู่นี่ก็คือเราจะจำภาพว่าก้าวหน้าเนี่ยเขาจะร้องเพลงอยู่แล้วใช่ไหมแต่เนี่ยเป็นเพลงคู่เลยทั้งก้าวหน้าและเทอร์โบเพลงนี้จะเป็นเพลงของน้องทั้งคู่เลยนะฮะแล้วก็เป็นเพลงที่เชอริสเนี่ยจะทำให้น้องนอกจากนี้เนี่ยถ้ายอดขายทะลุเป้าสิ่งที่เราวางไว้คือเขาจะต้องมีซีรีส์คู่กัน
ครับ อ่า
และจะต้องรอลุ้นดีกว่าว่าบทจะออกมาเป็นแบบไหนแต่บอกไว้ก่อนว่าการทำงานของเจมส์คือเจมส์เป็นคนที่ทำงานเนิ่นๆเลยคิดปุ๊บทำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยบทในใจมีแล้วว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนสนุกไหมลูกบท
มาก
เท่า เท่าที่ได้ฟังมา
สนุก
คร่าวๆคือมันน่าดูแล้วมันก็ น่าจะแบบมีความแบบ
ใช่
สนุกอะ comedy อ่า
สนุกมากสนุกมาก
ใช่
ด้วยคือตอนแรกอย่างอย่างที่เราเคยเกริ่นกับพี่ๆไว้ว่าเราอาจจะมีเพลงคู่ด้วยกัน่
ใช
ซึ่งเราเราก็จะเกริ่นไว้ว่าตอนนี้ทางผู้ใหญ่กำลังคุยอยู่ซึ่งผู้ใหญ่ก็คือ
ผู้ใหญ่
<laughs> ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่เพราะเด็กเรียกน้าเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว
ใช่ ก็ก็เลยแบบเออรู้สึกดีใจที่เออเราก็จะมีเพลงคู่กันเนาะ
ครับ
แล้วก็ซีรีส์เท่าที่เราได้ลองคุยคุยกันพล็อตเรื่องสนุกมาก
อืม
สนุกมากจริงๆครับอยากให้
ใช่
อ่ะคุณเรื่องเพลง
น่าจะทุกคนน่าจะชอบ
อ่าเพราะว่า
เรื่องเรื่องเพลงก่อนพี่โบแอบกระซิบซิว่าพี่โบแบบจะแต่งท่อนไหนเองนะลูก
ยังยังไงนะที่บอกไว้
เออ
ไม่มี เล่นคุยกันเล่นๆว่าคืนนั้นเจมส์จะให้ไปแล้ว
คุยกันเล่นๆ ใช
โบก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวโบเขียนเองเลย
่ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่า
ใช่ ครับ
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วเจมีการคุยไว้กับหลายสังกัดแล้วที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับเจมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่หนังหน้าโรงทำเองให้กับน้องๆทั้งคู่ด้วยโดยมีเชอริสนี่แหละเป็นแบบว่าผู้สนับสนุนในการทำซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็คือ spoil หลาน
spoil หลาน
spoil หลานใช่ไหมพี่แอม
ใช่ค่ะ spoil น้องน้องๆเต็มที่
เออ <laughs>
support เต็มที่ทุกอย่าง
ที่สำคัญไปกว่านั้นคือนอกจากเชอริสเองแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าทางบ้านแอมเนี่ยเขาทำกาแฟอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีสนับสนุนโดย Coffee Farm ด้วยของคุณพ่อเนาะ
ใช่ค่ะ
Coffee Farm ก็เข้ามามีบทบาทในการทำซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเป็นการสมทบทุนร่วมกันแล้วก็ทำซีรีส์เรื่องนี้ซึ่งเจมมองว่าจะให้ผู้กำกับก็คือพี่เติ้ลหนังหน้าโรงเป็นผู้กำกับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามดีกว่าว่าเรื่องนี้จะออกมาเป็นยังไง
ครับ
กิจกรรมในครัวเรือนมาก
กิจกรรมในครัวเรือนค่ะใช้บุคลากรภายใน ใช
ทีนี้น้อง่น้องก้าวหน้าเนี่ยเราเคยได้ยินน้องร้องเพลงแล้วสำหรับเทอร์โบมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะนอกจากเขียนจะ
ครับ
ครับ
เขียนแรปเองแล้ว
อ๋ออันนั้นอันนั้นแค่คุยกันเล่นๆครับยังยังไม่ยังไม่ได้ชัวร์ว่าจะเขียนเองจริงๆอ่าแต่เรื่องการร้องเพลงเนี่ยเราก็มีการ
อ่า
เอ่อไปเรียนอยู่ เรื่อยๆฮะเวลาเอ่อเขาเรียกว่า ว่างเมื่อไหร่เราเราก็ไปเรียนด้วยกันฮะทั้งคู่เรียนมีการเรียนร้องเพลงอยู่ตลอดตลอดฮะ
วันนี้ก็เลยจะร้องนิดนึงให้เราได้ยินเสียง
เอา
เฮ้ย
โอ้ยยังไม่ได้วอร์มเลย
ต้องวอร์มเสียงก่อน
เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าร้องเพลงเดี๋ยวพี่ๆเราหารค่าลิขสิทธิ์กันเนาะ
อ่ะเพลงเกินอ่ะ
<laughs>
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพวกเราก็รอติดตามนะคะนอกจากพรีเซนเตอร์แล้วมีเพลงคู่แล้วมีซีซีรีส์อีกอ่ะปี
ครับผม
ใช่ค่ะ
นี้ก็เป็นปีทองของเราทั้งคู่เลย
ครับแล้วก็เป็นปีทองเชอริชด้วย
ใช่ค่ะ เอ้ยเพราะฉะนั้นก็ฝาก support ด้วยนะคะสำหรับตัวเชอริสเองเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้แบบเดินทางไปด้วยกันเนาะจะจะได้รอดูแบบว่าเพลงรอดูซีรีส์ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะก็ วางไว้ว่าจะแบบทำผลงานให้น้องด้วยอะไรเงี้ยจะได้เติบโตไปด้วยกันค่ะฝาก support เชอริสด้วยแล้วก็
โอเค
support น้องๆด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ